สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แชร์ทุกเทคนิคสำหรับมือใหม่เริ่มต้นที่นี่นะคะสำหรับวันนี้มีเทคนิคการทำปกคลิปด้วย Facebook ทำได้ง่ายๆ ด้วยรูปถ่ายใบเดียวค่ะ สามารถทำได้ในอุปกรณ์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือ iPad เราจะได้ปกแบบตัวอย่างที่เห็นนี่นะคะ เทคนิคและวิธีการคือให้เราใช้รูปภาพ รูปปก รูปถ่าย เพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วทำปกผ่าน Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำปกในมือถือนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม Facebook ค่ะ ที่ทุกคนมีนะคะ แล้วกดคำว่า Story หรือ Post Story นั่นเองค่ะ แล้วเลือกรูปที่เราถ่ายเอาไว้สำหรับทำหน้าปกนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ดูคำสั่งทางด้านขวามือค่ะ เลือกตัว A นะคะ เพื่อพิมพ์ชื่อปก เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ มันจะมีฟอนต์ให้เลือกแค่ สองสาม ฟอนต์ แต่มันเป็นวิธีการง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปโหลดแอปทำปกคลิปเลยค่ะ ทำผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ เทคนิคและวิธีจะบอกวันนี้ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ อันดับแรกให้เราพิมพ์ชื่อปกคลิปก่อนนะคะ อันนี้คือปกดอกเดซี่วัชพืชข้างทางค่ะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าถ้าตัวหนังสือมันยาวเกินไป มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ ให้เราอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราเลือกฟอนต์ พอเราพิมพ์ตัวหนังสือเสร็จนะคะ มันจะมีตัวเลือกอยู่ด้านล่างเองค่ะ คือทุกท่านที่มี YouTube น่าจะใช้ Facebook อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการทำปกที่ง่ายที่สุดค่ะ และเราก็เลือกตัว A อีกหนึ่งครั้งนะคะ พิมพ์ข้อความถ้าเราต้องการใส่ตัวหนังสือหลายตัวที่หน้าปกค่ะ แล้วเราก็เลือกสีสันให้มันโดดเด่นขึ้นมานะคะ แนะนำให้ใช้ฟอนต์แบบนี้ แล้วก็ใช้สีแบ็กกราวด์ด้านหลังตัวหนังสือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นปกคลิปง่ายๆค่ะ เท่านี้เองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วเลือกคำว่า GIF นะคะ พิมพ์คำว่า Summer Time ค่ะ เราจะเห็นฟอนต์ ถ้าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมีสติกเกอร์ให้เราเลือกใช้เยอะมาก ทีนี้หาคำว่า Summer Font ค่ะ เพียงแต่ว่าสติกเกอร์มันจะเคลื่อนไหวได้ แต่ปกคลิปของเรามันเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ไม่ใช่ปัญหานะคะ ตอนนี้กำลังหาสติกเกอร์ที่มันไม่เคลื่อนไหว สรุปว่ามันไม่มีค่ะ เราใช้สติกเกอร์ที่เคลื่อนไหวได้ แล้วเราใช้วิธีการแคปรูปเอานะคะ ไม่มีปัญหาสำหรับการทำหน้าปกค่ะ เพราะถ้าเราเลือกคำว่าสติกเกอร์อันนี้ มันจะไม่มีรูปให้เราเลือกเยอะ เรากลับมาที่ GIF เหมือนเดิมนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Summertime อีกครั้งค่ะ ทีนี้นะคะ มันจะขึ้นฟอนต์คำว่า Summertime มาเต็มเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นรูปด้วยนะคะ เทคนิคนี้ยังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ Introduction หน้าปก ที่ทุกคนเห็นอยู่ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube วันใช้หน้าปกในการทำ Intro นะคะ แล้วใส่เสียงดนตรีเท่านั้นเองค่ะ เราจะได้หน้าปก Intro ที่เป็นหน้าปกคลิปนะคะ หรือใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ค้นหาหน้าปกที่วันเคยสอนทำ Intro ได้ค่ะ ดูเข้าไปที่ปกคลิป YouTube หรือการสร้าง Introduction ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราแคปหน้าจอค่ะ แล้วตัดให้เหลือเท่ากรอบรูปด้านใน นั่นคือไซส์หน้าปก YouTube ถ้าเราถ่ายรูปในแนวนอนอยู่แล้ว ไซส์ของรูปจะเป็นหน้าปก YouTube ค่ะ พอเราตัดรูปนะคะ เราก็กดบันทึก เท่านี้เราก็มีหน้าปก YouTube สวยๆแล้วนะคะ ด้วยการทำผ่าน Facebook ค่ะ และวิธีการทำผ่าน Facebook นั้น นอกจากเราจะใช้ Story ใน ในการโพสต์ Story แล้วนะคะ เรายังสามารถใช้การทำหน้าปกจากการโพสต์ข้อความปกติได้ค่ะ เดี๋ยวรอชมเทคนิคอื่นๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาทำอีกแบบหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบสติกเกอร์นะคะ มันมีตัวเลือกให้เลือกน้อย คำว่า Summer Time นะคะ เราลองมาเปลี่ยนเป็นการพิมพ์คำว่า Summer Time ก็ได้ค่ะ แล้วเลือกรูปแบบของตัวหนังสือหรือข้อความนะคะ มันเป็นสองบรรทัด เดี๋ยวเราทำเป็นบรรทัดเดียวค่ะ แล้วก็ใช้สีสันให้สดใสเข้ากับ Summer Time นะคะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ค่ะ ฉากสีเหลืองนะคะ แล้วก็จัดวางพื้นที่ ใช้นิ้วสองนิ้วที่ถนัดวางลงไปในสติกเกอร์ แล้วใช้การกางหรือย่อตามความต้องการได้นะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ปกแล้วนะคะ อีกแบบหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ นี่คือปกที่เราทำได้วันนี้นะคะ จะเป็นสองแบบแบบนี้ ที่เราแคปหน้าจอเอาไว้แล้วนะคะ กับแบบนี้ที่เราพิมพ์ตัวหนังสือคำว่า Summer Time ด้วยตัวเอง เราเลือกวิธีการแก้ไขค่ะ แล้วเลือกเครื่องมือตัดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือ iPhone นะคะ จะทำได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งวันไม่แน่ใจว่ามือถือ Android ใช้การตัดรูปได้ตรงไหนนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ไซส์หน้าปก YouTube แล้วค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ มือใหม่หัดทำ YouTube ด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นการทำปกอาหารด้วย Facebook ยังทำให้ปกอาหารนะคะ สวยงามได้ เพราะว่าฉากหลังของตัวหนังสือมันจะทำให้โดดเด่นขึ้นมาจากปกอาหาร วิธีการนี้เราไม่ได้ทำในสตอรี่แล้วนะคะ แต่เราทำในหน้าโพสต์ค่ะ เหมือนกับเราโพสต์ในหน้า Facebook ปกติ แต่เลือกภาพถ่าย เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ภาพถ่าย เราจะเห็นเมนูคำสั่งแบบเดียวกันกับสตอรี่ค่ะ เราเลือกวิธีการใส่ตัวหนังสือ ใส่รูปภาพ ใส่สติกเกอร์เพิ่ม เหมือนในสตอรี่ได้เลยนะคะ เราจะทำด้วยวิธีนี้ ปกคลิปออกมาก็เป็นเช่นเดียวกันกับที่เราทำในสตอรี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดวางตัวหนังสือนะคะ ยิ่งถ้าเป็นปกอาหารทำด้วยฉากหลังของตัวหนังสือที่มีสีแบบนี้จะทำให้ปกคลิปสวยงามขึ้นค่ะ แล้วปกคลิปนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการตัดต่อสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่าน ใช้การถ่ายรูปสวยๆรูปเดียวจบค่ะ เท่านั้นนะคะ แล้วใช้การใส่วางตัวหนังสือที่มีสีสันที่โดดเด่น ทำให้อ่านเห็นได้ชัดเจนเท่านั้นจบเลยจ้า ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องการตัดต่อนะคะ ถ้าเราอยากใส่รูปเพิ่ม เราก็กดคำว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วกดเลือกคำว่า GIF ก่อนนะคะ แล้วพิมพ์ตอนนี้คือมันเป็นเมนูอาหาร วันพิมพ์คำว่า cooking ค่ะ อยากได้รูปเชฟแบบกำลังทำอาหารเนี่ยเลือกสติกเกอร์รูปนี้ มันเป็นสติกเกอร์เคลื่อนไหวก็จริงนะคะ แต่เราใช้การแคปหน้าจอ มันจะได้รูปถ่ายค่ะ มันจะไม่เป็นคลิป เสร็จแล้วเราแคปหน้าจอนะคะ แล้วตัดค่ะ เท่านี้นะคะ สติกเกอร์ที่เราได้เมื่อกี้มันจะเป็นรูปนิ่ง แล้วรูปตรงนี้คือรูปไม่ใช่คลิปนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้วิธีการบันทึกกดบันทึกจากหน้าจอ อันนั้นมันจะกลายเป็นคลิปนะคะ นี่คือวิธีการง่ายๆ ถ้าเราใช้ใช้สติกเกอร์ นี่คือวิธีการในการทำหน้าปก เท่านี้เราก็จะได้ปกคลิปอาหาร และปกอื่นๆสวยๆ ทำด้วย Facebook ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือการทำผ่านมือถือ อีกวิธีหนึ่งคือการทำผ่าน iPad หรืออุปกรณ์แท็บเล็ตนะคะ หน้าจอจะใหญ่กว่ามองเห็นได้ชัดกว่า ทำวิธีเดียวกันค่ะ เลือกหน้าโพสต์แล้วเลือกรูปนะคะ พอเราคลิกที่รูป เราจะเห็นเมนูคำสั่งแบบเดียวกันกับในสตอรี่ค่ะ ทีนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ อันนี้คือปกจริงที่วันจะใช้จริงเลยนะคะ ใส่ข้อความ จัดวางสีเลือกรูปแบบ ซึ่งฟอนต์ของตัวหนังสือตรงนี้จะมีสองฟอนต์ คือฟอนต์ตัวผอมๆกับฟอนต์ตัวอ้วนๆนะคะ แล้วเราสามารถเลือกใส่สี ด้านหลังของข้อความได้ ตอนนี้วันจะทำตัวอย่างแบบเลือกใส่ฉากหลังของข้อความที่มันมีสีแตกต่างกัน แล้วพี่ๆน้องๆรอชมนะคะ เราจะได้สีของข้อความบนปกคลิป สวยๆ ง่ายๆ ทำได้ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างไม่ยาก แล้วทุกท่านก็มี Facebook อยู่แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ปกคลิปอย่าคิดเยอะ ถ่ายรูปให้สวยโดดเด่นมองออกว่าเป็นรูปของอะไร แล้วเติมตัวหนังสือที่เด่นชัดลงไปหน้าปก เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ นี่คือตัวอย่างปกคลิปที่ทำเสร็จแล้วค่ะ มีการใส่ตัวหนังสือลงไป แล้วก็มีการใส่สีของแบ็กกราวด์ที่แตกต่างกันนะคะ ฉากหลังของตัวหนังสือที่แตกต่างกันก็จะทำให้ภาพสีโดดเด่นสวยขึ้นมาได้ค่ะ เมื่อเราใส่ตัวหนังสือครบหมดแล้วนะคะ ให้เราเลือกเครื่องมือคำว่าบันทึก ซ้ายมือด้านล่างค่ะ ถ้าเราทำผ่าน iPad หรือแท็บเล็ตนะคะ เราสามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ หรือถ้าเราทำผ่านมือถือแล้วเราไม่ได้ใส่สติกเกอร์นะคะ เราใช้วิธีกดบันทึกได้เลยค่ะ รูปจะถูกตัดและบันทึกในไซส์ตามพื้นฐานไซส์เบื้องต้นของรูปที่เราไปทำหน้าปกนะคะ นี่ก็คือรูปนี้ค่ะ ก็เป็นไซส์หน้าปกเลย โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อเพิ่มเติมนะคะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นไอเดียดีๆสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านนะคะ เท่านี้เราก็มีปกคลิปสวยๆที่ทำมาจาก Facebook โดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมตัดต่อคลิปใดๆเพิ่มเติมค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังและดูวิธีการทำ Introduction จากหน้าปกท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ